ศรีสะเกษ เอาละครับสนุกแล้วครับคู่นี้ สงครามเข่าเกิดขึ้นแล้ว สงครามเข่า เอาละครับเพชรผาแต้มสุดหล่อสุดหล่อเพชรผาแต้ม คิดว่าใครจะได้รับการชูมือ นี่ยกสองครับ
ใครจะได้รับสามพัน
รางวัลพิเศษครับค่าน้ำมันรถกลับบ้านครับ โอ้โหแข้งขวาสุดเอาคืนเอาคืนเอาคืนเพชรผาแต้ม สุดหล่อสุดหล่อ อ่า คู่นี้ก็ใส่กันเต็มที่เลยครับนี่ เพชรผาแต้ม มีผาชนะใดมีผาแต้มครับวันนี้ ทางของเจียมมีเสาเฉลียง ผาชนะใด เอาสถานที่ท่องเที่ยวมาตั้งเป็นชื่อตัวเองครับ จะได้เป็นเอกลักษณ์ วรกิจสับต่อครับเพชรผาแต้มซ้ายจากโขงเจียม โอ้สุดหล่อสุดหล่อ ทีมงานป๋าแหวงบางไห่นะครับ กับตำแหน่งผู้ชนะสังสีครับเพชรผาแต้ม
ยกสองยกสอง อ่า
โอ้คู่นี้
เพชรผาแต้มสุดหล่อ
คู่นี้ได้เฮได้เชียร์เลยครับ
สามพัน ยกละพัน
ได้ลุ้นได้เล่นครับคู่นี้
เอายกสุดท้ายครับยกสุดท้าย เพชรผาแต้มสุดหล่อ อ่า ยกสุดท้ายยกสุดท้ายเร็วๆเพชรผาแต้มสุดหล่อ
ระฆังแล้วครับแบบนี้ เออ อ้าวรอผลจาก กรรมการผู้ตัดสินครับจากสามชายผู้ให้คะแนน และแล้วคำตอบสุดท้ายครับ ไปที่ เพชรผาแต้ม ลูกแม่น้ำสอง
ตรง สุกบอลราฟาเอลคู่เอกเพชรนรินทร์กับเอ็มร้อย เสือภูเขาสิงห์ภูเขากับเสือเพชรนะคะคู่รองเนื้อมนุษย์ก้องกลางวางคู่คำ
ครับ
อ่ะนั่นคือช่องเม็กสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ น่าดูดีทีเดียวครับ
ครับ แล้วติดตามนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้เราไล่เรียงไว้นี่น่าจะถึงสิ้นเดือนแล้วมั้ง ตามผัง ยี่สิบเจ็ดหลายโซนมากลอยกระทง น่าจะรวย อำเภอเดชสิรินธรเกืองในเอาแล้วแต่ท่านสิไปโซนใดยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน แล้วก็ล้วนแล้วแต่ รายการดีๆยี่สิบแปดเดี๋ยวก่อน
โอ้โห เพชรอีสานแกเดินเสียบเข้าไป
ยี่สิบเก้าผู้ใหญ่จอยจิกลุ่มนะคะ จิกลุ่มตาลสง
ต้นอันตราย
สามสิบก็บ้านขามเนาะ
ครับ
อ่า
สามสิบพฤศจิกายนนะครับ
บ้านขาม
แล้วก็สิบสองธันวาของท่านกำนัน พงษ์พัฒน์ พงษ์พัฒน์พันกว้างนะครับ กำนันถวิลพันกว้างเดิมนั่นแหละครับ ที่ขามใหญ่นะครับสิบสองธันวา
ยี่สิบหกอบตหนองไข่นกเสียนภาพร้อมด้วยทีมงาน
ใช่แล้วครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ดูเหมือนว่า เรามียี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ติดตามก็ รักษาสุขภาพนะครับ ผู้บรรยายก็ต้องรักษาเสียงไว้ด้วยครับ
อ้าวโมเป็นยังเราจะได้เครื่องเสียงคุณภาพเนี่ย เขาได้สู่กันเออ
แต่บางครั้งบางทีมันก็เลือกไม่ได้ครับน้องจอย
ค่ะ
เจอสถานการณ์แบบไหนโฆษกต้องรับได้ทุกสถานการณ์
ถ้ามวยชนกันมันก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอ
เออ
เออแบบไหนนะ
จะเจอหน่วยไหนนะครับ
ครับเข้าใจกันเข้าใจกันเอาหายกนะนี่ ยกสาม เดือนธันวาคมนะคะไล่เลียงไว้ หนึ่งธันวาอบตหนองบกเหล่าเสือโคก สองธันวาบ้านทุ่งขุนใหญ่อาจารย์สุดใจเออ สี่ธันวาค่ายมวยนักบินจะเปรียบมวยวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
อ่า
หกธันวาฟังเมกะไฟเจ็ดธันวาตะการพืชผลท่านนายกวรสิทธิ์ร้อยหกสิบปีอำเภอตะการเจ็ดธันวาแปดธันวา
อ่ะคุณหมอคุณหมอ
เพราะว่า เพราะว่ายี่แปดอยู่บ้านแพงสว่าง
คุณหมอรับรางวัลพิเศษด้วยครับ
เป็นยี่แปดบ่ ส้นกับบ้านแพงเนี่ยเอาแล้วแต่เพื่อน เอาแล้วแต่เพื่อนสัตว์มาต้องเฮ็ดผังใหม่เพราะงั้นยี่สิบสองได้แจ้งไป เราบอกด้วยนะ สามสิบก็เยอะโอ้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องค่อยว่ากันบนเวทียกสี่ครับ
ว่ากันเป็นเดือนเดือนไปนะครับ
เออเป็นเดือนเดือนไปแล้วแต่ท่านจะชนกันเราจัดผังเท่านั้นเองเป็นแนวทางนะคะ
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับ อย่าให้มันชนกันวันธรรมดาก็จัดได้ครับส่วนใหญ่โปรโมเตอร์ก็บอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะมันก็เลยชนกันครับ
แมนค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่า หมดฝนแล้วน่าจะวันธรรมดาก็น่าจะได้อยู่นะคะ
ครับวันธรรมดายิ่งดีครับ พี่น้องไม่ได้ดูมวยตู้ครับ
แมนค่ะมวยตู่มีแค่รอบเดียว
เออ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันเป็นรายการใหญ่ๆทั้งนั้น มวยหลายๆนี่เป็นแฟนบัดมวยนี่บอกหกทุ่มตีหนึ่งเสี้ยนมวยก็เอื่อยเลยเนี่ยอวยเลยเนี่ยพี่น้องเอาผู้มวยหลายๆนี่ต้องเตรียมคิดแล้ว
เออ อ่าคุณผลกิจคมสิงห์สนใจมวยหน่อยนะคุณผลนะ
คุณผลก็บอกว่าคำนำแท่งนี่ก็วันที่ยี่สิบสี่นะนี่
<laughs>
คำนำแท่งศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดบ้านคำนำแท่งครับอาจารย์บุญเพ็ง
หลายคนไม่สนใจมวยเลย คุยกันเรื่องอื่น
สองหนุ่มกะตีกันให้ระทึกได้ที่ล่ะ
<laughs>
ให้หายกพุ่นโอ้ โอ้ตานสมคำนำแดงเอานี่ก็สามสิบสี่คู่เนี่ย ไปเบิงพิมพ์นิยมเพชรแพ้วเพ้าเพชรจ่าไหมแพ้ว่า
ครับ
เพชรดอนตูมโรเบิร์ต
ครับ
ขุนไพรตามหารักนะเขมรขาวสิงห์อีสาน ซุปเปอร์เจ๋งกับซุปเปอร์แบงค์ คิวของจ่าปุ๊กับธนูทองล่ะเอ
เออ
อ
อ่ะ เดี๋ยวโปรโมเตอร์ คนไหนจัดก็หาแข็งๆมาใส่แกหน่อย <laughs> โอ้ยแถมไปอีกทีนึง โอ้ อ่ะขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกันโอ
เอาละ จบ้จบจบ
ขอโทษด้วยเสียวเด้อเอาเห็ดแห้งไปว่าสิ
ที่นึกได้ตอนสุดท้าย
นึกได้ตอนนี้แหละ
เอาหมดสามยกมานี่อวยอวยอวยมาดูมวยหญิง
อ่ะ